เป็นเลขโชคลาภ
หนึ่งลูก
3
พี่มิกได้ถ่ายมัน
น้องจูนนะคะจะขอนะคะ
ถือไว้นะครับจุด
ขอโชคนะคะกับ
ยกมือไหว้
แม่ชบาแก้วนะคะทุกคน
โอเค
งวดวันที่ 16 กันยายน 2567
เพราะว่าน้องจูนน่ะวันนี้น้องจูนบอกว่าน้องจูนน่ะอยากขอ
อืม
น้องจูนชอบอ่ะชอบชุดนี้น้องจูนเลยมาขอเพราะว่าน้องจูนอยากได้ไปเนาะนะครับ มา พูด เจสัง
สีสัง
มังคลา
มังคลา
เจสังมังคลามิ
สีสังคลา
เจสัง
สีสัง
มังคลามิ
มังคลามิ
พูดดังๆเตสัง
สีสัง
มังคลามิ
มังคลามิ
ชุดนี้
จุดนี้
น้องจูนขอ
น้องจูนขอ
ไปใช้นะ
ไปใช้นะ
สาธุ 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 ก่อนน้องจูนจะขอ เดี๋ยวน้องจูนจะจับไหให้ <laughs> เดี๋ยวน้องจูนจะจับไหให้แล้วกัน เดี๋ยว น้องจูนจะจับไหให้เมื่อกี้น้องจูนขอชุดนี้นะ ชุดนี้นะครับน้องจูนขอชุดนี้น้องจูนอยากได้ชุดนี้ไป ใส่ นี่ใช่ไหม นะครับ ก่อนน้องจูนจะใส่ชุดนี้จะเอาชุดนี้เดี๋ยวพ่อ มายกมือไหว้นี่ก่อน ยกมือไหว้นั่งไหว้ ถ้าสิ่งที่น้องจูนขอเนี่ย พูดตามพ่อนะถ้าสิ่งที่น้องจูนขอนี้
สิ่งที่น้องจูนขอนี้
ถ้าท่านอยากให้
ถ้าท่านอยากให้
แล้วหนูน้องจูนจะซื้อชุดมาให้คืน
และน้องจูนจะซื้อชุดมาให้คืน
หลังจากที่ให้โชคน้องจูน
หลังจากที่ให้โชคน้องจูน
ขอให้น้องจูน ล้วงไหนี้
ขอให้น้องจูนล้วงไหนี้
จงเป็นเลขมงคล
จงเป็นเลขมงคล
จงเป็นเลขโชคลาภ
จงเป็นเลขโชคลาภ
นะขอให้น้องจูนจับเลขมาหนึ่งก่อน เอาแค่3ลูกนะไม่ต้องเอาเยอะนะครับเดี๋ยวจะเลขเยอะ ล้วงมาให้คุณพ่อก่อนนะหนึ่ง ลูก คนด้วยโอ้ยมีการคนด้วยนะไม่ธรรมดานะแสดงว่าล้วงประจำโชว์โชว์โชว์
เอาสาม
โชว์โชว์
โชว์ให้ทุกคนดูโชว์ให้ทุกคนดู3ไหม
สาม
สา
โชว์ให้ทุกคนดู
ม
โชว์ให้ทุกคนดู
สาม
โชว์ให้ทุกคนดูเนี่ย ดูนะคะดูนะคะ
3นะคะ
อืม
ดูนะคะ
ตัวเลข3
พี่มิกได้ถ่ายมาเนี่ย
นี่ครับที่มีอยู่นี่ครับ
3 1 3แล้วอ้าวล้วงลูกต่อไปลูก แหม แลกกับชุดนี่ทำได้ทุกอย่าง
39
39
9
9 39
39เอามาให้พ่อเด้อ
39 นะคะ
39นะเนาะ39 39นะครับ อ่ะขออีกลูกเดียวพอไม่ต้องขอสองไม่ต้องขอสองตัวนะขอสามตัวทีเดียวแล้วเอาไปตัดเล่นกันเดี๋ยวจะเลขเยอะ อันนี้น้องจูนขอจากกุมารนะไม่ชอบขอชุดแม่ชบาแก้วนะเพราะว่าชุดเนี้ยเป็นชุดกุมาร
หนึ่ง
เฮ้ย
หนึ่ง
391
391
391
391
3
เอามาให้คุณพ่อนะครับ อ่ะ391นะครับของน้องจูนนะของน้องจูนอ่ะ ถ่ายกันนะครับ
391นะคะ
391เพื่อจะเอาไป วันพุธ <laughs> เพื่อจะเอาไปวันพุธก็ได้หรือว่าจะเอาไปใหญ่ก็ได้นะครับกับน้องจูนน้องจูนพอดี น้องเขาอยากได้ชุดนี้เขาก็เลยตั้งแต่เอามาแล้วแหละเขาอยากได้ชุดนี้ก็จับปุ๊บ ตอนแรกพาเข้ามาตั้งแต่หัววันแล้วเขาไม่มาแล้วเขามาเจอชุดบอกว่าอยากได้เลยว่าเดี๋ยวขอให้พ่อ บอกให้เขาก่อนให้น้องกุมารก่อนแต่ว่า ถ้าถูกนะเดี๋ยวจะซื้อมาให้เนาะ จะซื้อมาแลกซื้อมาเปลี่ยนอ่ะบอกเข้ามาสิ บอกเข้ามาสิ
บอกเลขลูก
เลขอะที่น้องจูนได้ พูดสิลูก
3
ยกมือก่อนยกมือก่อนไหว้ เลขที่น้องจูนได้
เลขที่น้องจูนได้
ตัวเลขนี้
ดัง
ตัวเลขนี้
น้องจูนขอแลก
น้องจูนขอแลก
กับชุดที่
กับชุดที่
น้องจูนจะเอาไปใช้
น้องจูนจะเอาไปใช้
ถ้าหาก
ถ้าหาก
เลขนี้
เลขนี้
เข้า
เข้า
น้องจูนจะซื้อมา
น้องจูนจะซื้อมา
ให้คืน
ให้คืน
ขอให้มา
ขอให้มา
สามตัว
สามตัว
ตรงตรง
ตรงตรง
สาธุ
สาธุ
ยกมือด้วยลูก สาธุ สาธุอีก สาธุ โอเคน้องจูนเอาไปอันนี้ได้แค่นี้นะเลขน้องจูนนะครับ
391 นะคะ
ให้น้องจูน
ลองไปพิจารณาดูนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ น้องจูนนะคะ มาแลกนะคะตัวเลขกับชุดน้องกุมารนะคะ
ได้แล้วช่วง
มาให้คืนให้น้องกุมาร
กับปี แล้วก็สตางค์ไปเยอะ ยกตีนยกตางยกตัวเยอะ
น้องจูนพารวย
เรียกน้อง
เพจน้องจูนพารวยวันนี้ก็ น้องจูนก็ให้โชค
มดกัด มดกัด
เดี๋ยวไปทำปากหู
ช่วยด้วยมดกัด
เดี๋ยวไม่ได้เล่น อย่าลืมส่งให้นะ อย่าลืมส่งให้นะ ไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวน้องจูนนะ
อุ้ย ถ่ายเป็นแนวตั้งอ่ะ
เออ แล้วแต่
ผมไม่ได้ถ่ายแนวนอน
ถ่ายแนวนอน
ครับพี่ โอเค
โอเค ไป
ครับ
น้องจูนนะคะก็จับตัวเลขให้เนาะ ได้ 391 นะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นะคะ หรือว่าใครอยากจะนำไปซื้อนะคะ ต่างประเทศก่อนก็ได้นะคะเนาะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ถ้าชอบก็สามารถตามได้เลยนะคะทุกคนเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ 391 นะ ขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ ให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
วันโกนครับ 9 เดือน 9 9 เดือน 9
ครับ ที่มาแก้บนนะ แล้วก็มีผ้าถุง ผ้าถุงมาแก้บน เผื่อหลายๆ คนไม่รู้ว่ามันเข้าตัวไหนนะ 94 ก็ 94 เดี๋ยวจะถ่ายยาว